จริงๆไอ้ชุดเนี่ย มันควรจะเป็นชุดที่หลังจากเรียนแล้วเราก็มาดู รู้จักแล้วทศนิยมซ้ำรู้จักแล้วรากที่2รู้จักแล้วรากที่3เนี่ย จากที่พูดเมื่อกี้ จำนวนไหนเป็นตรรกยะคือถ้าตามนิยามเข้าใจง่ายๆคือ จำนวนตรรกยะก็คือจำนวน ที่เขียนเป็น เศษส่วนได้ ส่วนจำนวนอตรรกยะถ้าจะเอาลักษณะของคำอธิบายก็คือจำนวนที่เขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเวลาเจอคำว่าอตรรกยะเนี่ย สามกลุ่มต้องมาเลยอตรรกยะคือ รากที่2รากที่3ค่าพายกับอีกอันหนึ่งคือ ทศนิยม ไม่รู้จบ ถ้าอันไหนจำนวนไหนไม่เกี่ยวข้องกับพวกนี้ก็เป็นตรรกยะไปเลย หรือจะมองอย่างนี้ก็ได้ ตรรกยะก็คือ จำนวนทั่วไป คำว่าจำนวนทั่วไปก็คือจำนวนที่เรา รู้จักตั้งแต่ประถมถึงม.1 เลย ถ้าลักษณะไหนเราเคยเจออยู่บ่อยๆตั้งแต่ประถมถึงม.1 จะเป็นพวกตรรกยะจำนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยตรรกยะ อันนี้ก็ตรรกยะ อันนี้ทีนี้อันนี้นี่ก็53 53 53อันนี้เขาเรียกว่าทศนิยมซ้ำนะและทศนิยมซ้ำแบบนี้เขาจะเขียนแบบนี้นะซ้ำตัวไหน ซ้ำที่53 53 53ถูกไหมเขาจะเขียนไอ้ตัวซ้ำเนี่ยทีเดียว แล้วซ้ำสองตัวก็มีจุดข้างบนอยู่สองตัวเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยทศนิยมซ้ำเรายังไม่เคยเจอมาก่อนเราเจอตอนม.2 ครูให้เราจำทศนิยมซ้ำแบบเนี้ย มันเป็นตรรกยะนี่จำนวนคะธรรมดาเลยเจอมาตั้งนานแล้วมันก็เป็นตรรกยะ นี่ทศนิยมปกติ อันนี้ก็ตรรกยะ แต่เจอข้อ6กับข้อ8เนี่ยอันนี้ไงรากที่2จะเป็นอตรรกยะ แบบนี้ โอเค ส่วนข้อ7มันคือ3ลบ7 1 4คิดให้เบ็ดเสร็จมันออกมาเป็น จำนวนคะมันก็เป็น ตรรกยะ โอเคนี่ไงใน8ข้อนี้เราจะเจอจำนวนแปลกๆอ่ะคือข้อ3ข้อ6ข้อ8ข้อ6กับข้อ8ถ้าเจอรากที่2รากที่3ต้องดูก่อนว่ามันทำให้ง่ายกว่านั้นได้ไหม ถ้าทำให้ง่ายกว่านั้นแล้วยังติดรากที่2รากที่3อยู่เป็นอตรรกยะทันทีส่วนถ้าเจอทศนิยมซ้ำเนี่ย ก็คืออตรรกยะทันทีเหมือนกันนะ ครูแล้วอันไหนอ่ะที่มันเป็นรากที่2รากที่3ที่มันเป็นตรรกยะที่ครูบอกว่าต้องดูก่อนอ่ะ อ่ะนี่ไง อันที่มันแปลกๆนะนี่พายมันไม่แปลกหรอกมันไม่แปลกแต่พายมันคือค่าที่เกิดจากอนิยามเป็นอตรรกยะนี่ไง รากที่2 รูท 9มันคือ3ทำให้มันง่ายที่สุดแล้วรากที่2หรือรูทมันหายไปแล้ว3คือจำนวนเต็มจำนวนเต็มคือตรรกยะ ส่วนอันนี้ คราวนี้เขาเรียกว่าทศนิยมไม่รู้จบนะแต่มันซ้ำไหมดูดีๆนี้1 1 2 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5เฮ้ย มันไม่ซ้ำนะพอมันไม่ซ้ำก็คืออตรรกยะ0คือจำนวนเต็มเต็ม0ก็ ตรรกยะ อันนี้ซ้ำนะซ้ำเลข7เขาจะเขียนแบบนี้ 2.57 อันไหนที่ซ้ำเขียนชุดเดียวพอแล้วก็ใส่จุดบนหัวมัน ถ้าเป็นทศนิยมซ้ำจะเป็น ตรรกยะนี่ก็เรียกทศนิยมซ้ำถ้าจะเขียนให้มันเป็นตัวเลขแบบเห็นๆนะ ก็74เนี่ยซ้ำ2ตัวก็74 74เวลาเขียนซ้ำ3ชุดนะแล้วก็จุดจุดจุด อันนี้ก็เป็นซ้ำก็คือ ตรรกยะ ถ้ามันมีอยู่3จุดเนี่ย มันคือ ทศนิยม ไม่รู้จบ ทศนิยมไม่รู้จบจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือทศนิยมซ้ำกับไม่ซ้ำฉะนั้นที่ครูบอกไงทศนิยมไม่รู้จบนี่คือเห็น3จุดเนี่ยมันจะมีอยู่2กลุ่มก็คืออย่างข้อ13 13นี่เขาเรียกว่าทศนิยมซ้ำอย่างข้อ11นี้เขาเรียกว่าไม่ซ้ำถ้ามีคำว่าไม่ ก็ต้องมีคำว่าอะนี่ไงเจอคำว่าไม่ก็คืออตรรกยะ อันนี้ก็ตรรกยะธรรมดา จำง่ายอยู่ และ ข้อ15เนี่ย มันทำให้ง่ายกว่านี้ได้นะ เดี๋ยวค่อยไป ลงรายละเอียดตอนเรียนเรื่องรากที่2ไอ้รูท8เนี่ยมันคือ2รูท2รูท6ทำอะไรไม่ได้ก็ค้างไว้อย่างนี้นี่ไงอย่างที่ครูบอกทำให้มันง่ายที่สุดแล้วยังติดรูทอยู่มันคืออตรรกยะอันที่ต้องระวังดีๆก็คือ เวลาเจอทศนิยมไม่รู้จบต้องดูดีมันซ้ำหรือไม่ซ้ำ มันมีรูปแบบของมันอยู่นะแต่มันไม่ได้ซ้ำ9 1 9 1 1 9 1 1 1ต่อไปเราก็รู้จะเป็นชุดไหนถูกปะแต่มันไม่ซ้ำไงถ้าไม่ซ้ำไม่ก็คืออ ตรรกยะ อ่ะ โอเคอ่ะมีหน้า แรกๆ คือหน้าที่เอาไว้ให้รู้จักว่าอ๋อเดี๋ยวต้องเจออะไร ข้อ17ทำให้ง่ายกว่านี้ได้ 0ไปคูณกับเลขอะไรก็ตามก็ได้0 0หารด้วยเลขอะไรก็ตามก็ได้0แสดงว่าเนี่ยค่าจริงๆมันคือ0 0ก็คือ จำนวนธรรมดามันคือตรรกยะ22 ส่วน 7มันคือเศษส่วนธรรมดาเลยมันก็คือ ตรรกยะ ส่วนอันนี้2ข้อนี้ รูท9มันคือ3รูท4มันคือ2บวกกันกลายเป็น5ทำให้ง่ายที่สุดแล้วมันได้เลขอะไรโอ้มันได้เลข5จำนวนธรรมดาธรรมดา ตรรกยะทันทีส่วนอันนี้ มันจะเป็นเรื่องการคำนวณของรูทหรือรากที่2เนาะวิธีการนะจำไปเลยแล้วกัน ช่วงต้นๆรากมาคูณกับราก อันดับของรากเดียวกันก็คือราก2เอาตัวเลขมาคูณอยู่ข้างในทั้งคู่เลยมันเป็นรูท16รูท16คือ4ไงทำให้มันง่ายสุดแล้วมันคือจำนวนอะไรโอ้4จำนวนธรรมดาจำนวนธรรมดาก็ ตรรกยะ